สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะผมหรือว่าช่องผีเสื้อนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาที่ ริมฝั่งโขงนะครับแล้วก็ผมก็มาที่สวนนะครับ มันจะเป็นสวนหรือเปล่านะใช่นะครับ ต้นนี้นะฮะ เป็นต้นก้ามปูนะครับซึ่งมีลักษณะที่ใหญ่นะครับก็วันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับที่ผมจะสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกับเขาคนนั้นนะครับผม เอาละครับนี่ครับผมก็จะแพนให้ดูนะครับนี่คือเป็นต้นไม้ใหญ่นะ เป็นต้นก้ามปูนะครับ นี่ครับก็ใบไม้ เยอะนะฮะ เป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือผมก็จะเป็นฝั่งริมโขงนะครับแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นประเทศลาวแล้วนะครับเป็นประเทศลาวนะฮะ นี่นะครับก็เป็น บรรยากาศในช่วงเช้านะครับที่ผมได้มานะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะเดินไปหาเขานะ ไม่รู้ว่าใครนะครับแอบอยู่ตรงต้นต้นต้นไม้นะฮะ เอ๊ะกิ้งก่าหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราผมจะลองเข้าไปดูนะใช่หรือเปล่านะฮะ โอ้โอ้โหโดนเลยนะฮะโดนต้นไม้นะครับผมนะฮะ เอ๊ะ
ร้ายต้นไม้
เอ้าใครครับเนี่ยใครครับพระเนี่ย
มาทำไมครับเนี่ย
แล้วคุณมาทำไมครับ
เกาะต้นไม้ครับ
เกาะต้นไม้
ใช่ครับ
ตายแล้วคุณจะเกาะต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับก็เป็นแขกรับเชิญของผมนะครับที่ผมจะสัมภาษณ์เขาในวันนี้นะครับอ่ะแนะนำตัวเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ชื่อช่องครับผม
ผมชื่อช่องนะครับแมงกะพรุนชาแนลนะครับ มาจากอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
อ่านะครับก็คือคุณแมงกะพรุนชาแนลนะครับมาจากเขาค้อจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์นะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยนะ มาละ เอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการพูดคุยและรู้จักคุณช่องแมงกะพรุนชาแนลให้มากขึ้นนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็เราได้มีโอกาสมาตรงที่ ริมฝั่งโขงนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำโขงแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามเป็นประเทศลาวนะครับ อยากถามว่าคุณแมงกะพรุนเคยมาที่นี่แล้วหรือยังครับ
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับนี่คือครั้งที่สอง
อืม
แต่ไม่ได้นอนพักนะครับครั้งแรกก็มา แค่แค่มาเดิน ที่อีมากราบไหว้พระธาตุพนม แล้วก็กลับ
อ๋อ เอาละครับ วันนี้ก็คืออ่ะเราอยากรู้เลยครับว่าที่มาของช่องแมงกะพรุนนี่คือเป็นอย่างไรครับ
ครับที่มาของช่องแมงกะพรุนคือที่หมู่บ้านผมนะครับ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของมีมีชื่อเสียงของจังหวัดเลยก็ว่าได้
อืม
คือจะมีเป็นจะมีแมงกะพรุนน้ำจืดครับ
ครับผม
ที่ลำน้ำเข็ก ก็จะมีช่วงช่วงที่เขาจะเจอเขานะครับ เจอแมงกะพรุน
อืม
ก็ช่วงมีนาเมษาพฤษภา คือช่วงนั้นจะมีจะจะทำให้เราเห็นแมงกะพรุน ก็เลยเอาเอาตัวนั้นนะมาเป็นชื่อช่อง
อืม
ใช่ครับ
นี่คือที่มาของช่องแมงกะพรุนนะครับผมก็วันนี้นะฮะก็รู้สึก รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างที่บ้านกกอกเป็นยังไงบ้างช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ที่บ้านกกอกอากาศเนาะ
อืม
เท่าเท่าที่ผมมาจะอีข้างหลังนี้ อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
อืม
แต่แต่ก็อยู่แบบสบายๆแล้วก็อย่างผู้คนอะไรก็เขาเรียกไงมีความสัมพันธ์มีมิตรไมตรีใช่ป่ะก็ดีครับ
ครับผม อืม
ก็อย่างพี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ยก็อืมให้การต้อนรับอย่างดีครับ คือต่างคนต่างแบบเขาเรียกถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะ
อืม
คือรุ่นน้อง ก็รุ่นพี่จะแนะนำรุ่นน้องอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดีทุกๆขั้นครับ
ครับผมก็นี่ครับก็เป็นความรู้สึกนะครับของพี่แมงกะพรุนชาแนลครับที่ได้มาที่หมู่บ้านกกอกนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ครับผมก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ คือเราจะมาดูทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะเห็นว่า มีสายแม่น้ำโขงนะ แต่ว่าเห็นทางน้ำแล้วมันจะไหลไปทางนี้นะฮะ จากตามในภาพนะครับ ก็จะไหลไปตามกระแสน้ำนะครับผม ไปตามนี้นะฮะ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเลยครับกับพี่แมงกะพรุนครับ เคยข้ามไปฝั่งลาวไหมครับ
เคยข้ามไปครั้งเดียวครับ แต่ไม่ไม่ไม่ไปลึก
อืม
เพราะกลัว คือกลัวเขาจับไว้ เพราะช่วงนั้นเวลาเวลาเวลาไทยอีลาวมาข้ามประเทศเราอะเราไม่จับ
อืม
แต่พอเราข้ามไปหาเขาอะเขาจับไว้อะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าเข้าไป
โอเคครับ เดี๋ยวขยับมานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวตกเฟรมนะฮะ โอเคครับ ก็คือเคยข้ามไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม
อ๋อไม่ใช่สิ
ข้ามหรือเปล่า
ข้ามสองครั้ง
โอ้สองครั้งเลยเหรอ อ่ะ
คือครั้งแรกอะครั้งครั้งแรกเราเดินไปเอง
ครับผม ใช่ครับ
แต่แต่ไม่ไปไกลไม่ไม่ไม่ได้ไปไกล แต่ครั้งที่สองอะคือทางจังหวัดเนาะพาไป
อืม อ๋อ
ก็ไปนอนที่ประเทศลาวเลย
ประเทศลาวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
ก็ไปเล่นอะไรอยู่ที่ประเทศลาวอะไรเงี้ย
เอาครับ คือคำถามนี้คือว่าก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย คือคุณอ่าแมงกะพรุนนี่คือทำอะไรมาก่อนครับ
ก็ทำไร่ทำสวน ปลูกผักปลูกพริกอะไรเงี้ยครับ
มีมีมีทำพวกไร่นาไร่อ้อยไหม
แล้วก็ ไม่ไม่มีครับจะเป็น ถั่วฝักยาว พริกยำ
อืม
มะเขืออะไรเงี้ยครับ
ครับคือ
จะปลูกพืชอย่างนี้ขาย
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะคราวนี้ผมมาถามเรื่องส่วนตัวเจาะลึกกันหน่อยนะฮะตอนนี้สถานะของพี่อ่าแมงกะพรุนครับโสดหรือไม่โสดครับผม
จะโสดหรือไม่โสด
เอาไงดีครับขอขอขอหน่อยฮะเอาแบบดีๆนะฮะ
<laughs> จะโสดหรือไม่โสด
อ่า เอาเอาแบบให้คุณตัดสินใจนะฮะ
<laughs>
ตัดสินใจมา
เออ
อ่ะโสดหรือไม่โสด
ก็ก็ตามความจริงเนาะ
อ่าความจริงนะครับผม
ก็มีครอบครัวแล้วลูกลูกหนึ่งคน
อ่า อ่า
ครับผม
มีลูกหนึ่งคนแล้วนะฮะอ้าวตอนนี้ยังอยู่กับภรรยาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ อ่าตอนนี้อยู่ที่กกอกครับ
อืม เดี๋ยวนะภรรยานะครับพี่แมงกะพรุนครับเอาดีๆอ่า
ก็อยู่ครับอยู่แต่ ส่วนมากก็จะมาอยู่ที่กกอก
อ๋อ
ใช่
คือหมายถึงว่าภรรยาก็อยู่ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับก็ทำไร่ทำสวนไป
อ่า ตอนนี้คือคือคือเขาทำไร่ทำสวนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
เก็บมะเขือ
เก็บมะเขือนะฮะ
ใช่ครับ
อืมก็คือตอนนี้พี่แมงกะพรุนก็คืออยู่ที่กกอกไปนะฮะ เดี๋ยวมันยังไม่เข้าประเด็นผมนะโสดหรือไม่โสดฮะ ไม่โสดหรือโสด โสดหรือไม่โสด
<laughs> ใช่บอกอย่างเงี้ยคือโสดตอนนี้โสดเดี๋ยวนี้โสดใช่ป่ะ
อ่า อ๋อผมรู้แล้วนะครับ อ่าอยู่กกอกโสดนะฮะแต่ว่า <laughs> พอกลับเพชรบูรณ์ปั๊บนะไม่โสดทันทีเลยนะฮะ
ก็โสดเหมือนกันโสดเหมือนเดิม
เอ้าโสดเหมือนเดิมทำไม
อืม
แล้วภรรยาเก็บมะเขืออยู่นะฮะ
ใช่ก็เขาทำหน้าที่ไป
ไปไหนครับ
<laughs> ก็ทำหน้าที่ไป
<laughs> ตายแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้พี่พี่แมงกะพรุนคุมคุมเครือนะฮะ คุมเครือมากเลยเอ๊ยยังไงดีนะฮะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมมาถามว่าอ่าลูกอ่าเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ลูกผู้ชายอีกผู้หญิงครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแปดปีปีนี้แล้วครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็
มีครอบครัวแล้ว
มีครอบครัวแล้วสิ
ใช่ครับใช่
อืมแล้วมีหลานหรือยัง
แต่งงานแล้ว หลานยังไม่มีครับอยากอุ้มหลานแต่ยังไม่มีเลยครับ
เอาละครับนี่ครับ ยังไม่มีหลานนะฮะก็แต่ก็ก็อยากถ้าเกิดว่านับจริงๆเราก็ต้องเป็นอะไรนะเป็น
เป็นตาเป็นตาใช่ใช่ใช่
เป็นตาแล้วเนาะ อืมถ้าเกิดว่าพี่แมงกะพรุนมีลูกแล้วก็อุ้มหลานนะเขาเรียกว่าตาแล้วนะ
ใช่
นะเป็นตาแล้ว เออใช่เลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะตอนนี้คือผมจะถามว่า ช่องของพี่แมงกะพรุนเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมั่งครับคืออยากจะเสนอแนวไหนให้อ่า เอฟ ซี หรือว่าอ่าคนทั่วไปได้ดูกันครับ
ครับอย่าง ถ้าพูดถึงผมกลับไปบ้านนะครับก็ต้อง บอก เอฟ ซี ไว้ก่อนว่าคือผมจะเอาแหล่งในแหล่งท่องเที่ยวของหมู่บ้าน
อืม
ของอำเภออะไรเงี้ยครับมาลงลงคลิป
ครับ อืม
เพราะว่าที่หมู่บ้านผมจะมีแบบ เหมือนเหมือนเหมือนกับเป็นเมืองท่องเที่ยวอะ
ครับ
ในอำเภอโดยเฉพาะอำเภอของผมอำเภอเขาค้อ
เขาค้อนะฮะ
ใช่ครับจะเป็นจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
แล้วยิ่งในตำบลนั้นก็คืออย่างแมงกะพรุนน้ำจืด คือแมงกะพรุนเนี่ย
ครับ
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวบ้านเลย
อืม
แล้วก็แต่ละปีคนจะเข้าไปในตำบลหนองไม้นาเนี่ย เป็นแสนนะครับ
เป็นแสนเลยเหรอครับเขาเขาเข้ามาทำไมครับ
ใช่ครับต่อปี ก็จะไปล่องเรือชมแมงกะพรุนน้ำจืด
อืม
ลำน้ำเข็ก ครับ ก็จะไปอย่างนั้น
มีคำถามที่น่าสงสัยครับ คือแมงกะพรุนน้ำจืดเนี่ยมันกินได้ไหม
แมงกะพรุนน้ำจืดกินไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่มีพิษ
อืม
ก็ใหญ่ให้ดูเหรียญสิบอะครับ
ครับผม
ก็ใหญ่ประมาณนั้น
อืม
เขาเรียกมันจะใสๆเป็นวุ้นเหมือนกับวุ้นเนาะ
อืม เป็นวุ้นเนี่ยนะ
ใสๆแบบนั้นครับ ตอนนิ่มๆไม่มีไม่มีพิษมีภัย
อืม
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตำบลหนองไฮนาก็จะมีทุ่งแสลงหลวง
อ๋อ
คือคือเขาจะเป็นเขตพิโลก แต่เราจะข้ามอยู่ตรงตรงตำบลหนองไฮนาคือข้ามไป
อ๋อ ข้ามไปเนาะ
ใช่ใช่ก็ที่นี่เขาก็มีละครละครเนี่ยมาแสดงเพียบครับ
อ๋อ ก็ถือว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับที่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือเอ่อประวัติความเป็นมาของพี่แมงกะพรุนชาแนลนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ <coughs> จะไม่ลุกเลยใช่ไหมครับ จะไม่ลุกเลยใช่ไหม ไม่ลุกเลยนะฮะ ติดใจหรือเปล่าฮะ พื้นมันเย็นใช่ไหม
เย็น
<laughs> พื้นเย็นนะ
กดได้ไหม
ครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่แมงกะพรุนชาแนลนะครับ นะครับ อ่า ผมอยากถามว่าตอนนี้นะครับ พี่แมงกะพรุนชาแนลมาทำ YouTube ได้กี่วันแล้วครับ
ถ้ารวมครั้งแรกด้วยก็ประมาณสิบ
อืมรวมแรกเลย
สิบกว่าวันครับ
สิบกว่าวันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ก็คือตอนนี้มียอด sub อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ยอด sub อยู่ตอนนี้ร้อยอีห้าร้อยสิบครับ
ห้าร้อยสิบใช่ไหมแต่ว่าชั่วโมงในการเอ่อทำชั่วโมงอ่ะ
ใช่ครับ
ถึงสี่พันชั่วโมงหรือยัง
ยังครับ เพิ่งได้หกสิบเอ็ดชั่วโมง
โอ้หกสิบเอ็ดนะครับโหยังอีกไกลเลยนะ
ใช่ครับ ต้องสะสมไปเรื่อยๆครับ
ต้องสะสมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
อือหือ นะฮะ
แล้วก็ต้องให้ยอด sub เพิ่มได้หนึ่งพัน
ครับผม ผมอยากถามว่าตอนนี้นะครับ อ่า ถ้าเราอยากจะมีความพยายามมุ่งมั่นในการทำยูทูบเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้างครับ อันดับแรก
ก็ต้องลงคลิปหรือเปล่า
อ่า ลงคลิป
ลงคลิป แล้วก็ไลฟ์สด
ครับผม
เพื่อเพื่อทำชั่วโมงให้ผ่าน สี่พัน ชั่วโมง
อืม
ครับ
ก็คือต้องต้องลงคลิปด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ลงคลิปบ่อยๆ
ต้องลงคลิปบ่อยๆนะครับผม เพื่อจะให้อ่า เอฟ ซี แล้วก็ผู้ที่ติดตามเราเนี่ย ได้รับข่าวสารนะฮะ เขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับผมนะฮะ วันนี้เราก็จะให้พี่แมงกะพรุนนะครับ ฝากช่องกับผมเลยนะฮะ นี่ครับ อ่ะ พี่แมงกะพรุนนะ
นี่ครับ
นี่คือ
ฝากช่องนะครับ
อืม
แมงกะพรุนชาแนลนะครับ เว้นวรรคนะครับ เขาเรียกกดหนึ่งครั้ง
อ่า ถ้ากดสองครั้งเป็น
หายเลยนะครับ <laughs>
หายเลยนะ เลิกติดตามไปเลยนะฮะ ก็คือกดกดสองครั้งนี่มันหายไปเลยนะครับต้องกดครั้งเดียวนะ
ไม่ไม่ ไม่ต้องรักมากครับ กดครั้งเดียวครับ
กดครั้งเดียวนะฮะ
ครับผมกดครั้งเดียวพอครับ
อ่ะดูชัดๆหน่อยดูชัดๆหน่อย
นะครับ เห็นชัดไหมครับ
ชัดเลยแหละครับ แมงกะพรุน
ชาแนลครับ
แมงกะพรุน
ชาแนลครับ
ขออีกที
แมงกะพรุนชาแนลนะครับ
นี่นะครับ ดันจนแบบ
กดเลยนะครับ
ดันจนสุดขีดเลยนะฮะ ว่าพี่พินแมงกะพรุนชาแนลนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แมงกะพรุนมากๆครับ ที่ ให้เกียรติมาช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ นี่คือแมงกะพรุนตัวที่สองครับ ถ้าไม่มีแมงกะพรุนตัวที่สองก็จะไม่มีตระกูลแมงนะฮะ โปรดจำไว้ด้วยนะครับ เขาคือตำนานแมงตัวที่สองครับ เขาคือ
แมงกะพรุนชาแนลครับ
โอเคสำหรับเทปนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กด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  กดไลค์ครั้งเดียวพอ